สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามา ทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยหลุมในป่าลำไยนะครับ คือลำไยปลูกไว้สัก สามสิบต้นนะครับ งามมากเลยครับ เพราะว่า ตอนนี้ไม่มีน้ำใส่ก็เลยต้องทำ ทำปุ๋ยเป็นหลุมเลยครับ โดยใช้ วัสดุที่เหลือใช้นะครับ เศษขยะที่เหลือใช้ ไม่ใช่ขยะครับ เป็น เปลือกผลไม้ เปลือกผลไม้ ที่แม่ค้าเขาทิ้งนะครับ เราไปเอามาตามตลาด คือไม่ไม่ใช่สารเคมีครับ ทิ้งลงไปเลยไม่ต้องฟันให้มันให้มันยากนะครับ ชีวิตที่ให้มันออกแบบให้มันยากทำไมเหมือนอาจารย์โจรบอกนะครับ ใส่เข้าไป ทำครั้งเดียวอยู่ได้เป็นปีครับไม่ต้องใส่ปุ๋ย เปลือกสับปะรดเปลือกส้มโอเปลือกแตงโม ได้หมดที่เป็นพืชครับ เศษผักเศษหญ้า ไส้ปลา ที่เขาทิ้งอ่ะว่างั้นเถอะ นี่ไม่ใช่ขยะนะครับนี่คือปุ๋ยครับ ปุ๋ยนี่คือปุ๋ย นี่คือปุ๋ย นี่ต้นกล้วยครับเราก็ ต้นกล้วยมีเยอะแยะ โอ้มีดคมใครคม ทำต้นหลุมก็พอครับ กินได้ทั้งปี ปลูกลำไยนะครับสวนลำไย มีสักสี่สิบต้นสามสิบต้นนี่แหละ ลดต้นทุนไว้ก่อน เพราะราคาเราตั้งเองไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เน่าอยู่นี่แหละครับ กลายเป็นน้ำ หรือหลุมอาหารให้พืชเลย ไม่งั้น ทำแล้วไม่เหลือไม่รู้จะทำทำไมครับ ทำแบบนี้งามด้วยครับ ผมเก็บมาทุกวันครับผมไปขายของผมเก็บ เศษเปลือกผลไม้ เดี๋ยวมันก็เน่าครับ ไม่กี่วันมันเน่าแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับแค่นี้พอ นี่ก็วางไว้นี่ครับเดี๋ยวก็เป็นเศษหมด เน่าแล้วมันจะยุบลงนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่คือปุ๋ยธรรมชาติ ดู ส้มโอครับงามมากเลยครับ ไม่ได้มีปุ๋ยเคมีใส่สักหน่อยอะ ตัวนี้ก็ทำไปแล้วสองหลุมนะครับ นี่ดูลำไย ปลอดสารพิษครับ โอเคนะครับใครอยากไปทดลองทำก็ทำดู สวัสดีครับ